เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลยคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดจัดพิธีรดน้ำดำหัว2บอสใหญ่แห่งปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปเนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยประจำปีพ.ศ. 2567 ที่บริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์หรือซ้อสมใจและประธานกรรมการบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดผู้บริหารสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดอะบลูอารีนาแพร่กษาผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการและนายไตรภพ ปิยนันทวารินทร์บอสใหญ่แห่งปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปเปิดบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดให้คณะผู้บริหารหัวหน้าฝ่ายต่างๆกลุ่มบริษัทในเครือและพนักงานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดร่วมพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำดำหัวเพื่อขอพรเสริมสิริมงคลโดยร่วมอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามเนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยประจำปีพ.ศ. 2567 โดย2บอสใหญ่แห่งปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปได้มอบสบู่และเงินขวัญถุงให้กับคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัททุกคนที่เข้าร่วมพิธีรดน้ำดำหัวขอพรในครั้งนี้ด้วย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินนะคะ ประธานกรรมการบริษัทปิยะซันต์อินเตอร์กรุ๊ปแพรกษาเนี่ยนะคะ แล้วก็ เป็นผู้บริหารสนามฟุตบอล The Blue Arena ด้วยนะคะ เนื่องในวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทย ของเราชาวไทยนะคะ วันนี้ก็มีการรดน้ำดำหัว ที่บริษัทนะคะ ทางเด็กๆและพนักงานทุกคนก็มีความน่ารัก ซึ่งก็จัดให้ทุกปีนะคะ แล้วก็ วันปีใหม่นี้ดิฉันก็อยากจะอำนวยอวยพรให้กับชาวสมุทรปราการนะคะ ให้มีความสุขความเจริญเนื่องในวันปีใหม่นี้ และขอให้ทุกๆท่านนะคะ เดินทางไปไหนขอให้มีความสุข และก็ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ แล้วหลังจากสงกรานต์แล้วเราก็ต้องกลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม เราตั้งใจทำงานกันทุกๆคน แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง และมีความสุข ทำอะไรก็ขอให้สมหวัง ดังที่คิดนะคะ สมปรารถนาทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย